คนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ชื่อน้องหนิงนะ เขาท้องได้ห้าเดือนนะครับ เขาเสียชีวิตทั้งกลมเลยนะ นำศพ น้องหนิงอะ ไปผ่าโดยสัปเหร่อชื่อว่าลุง ลุงหนมนะครับ ดังเลยเป็นข่าวดังเฮี้ยนมาก โอ้ยเดินเข้าตัวบ้านแล้ว ลมมาแรงเลยเมื่อกี้ยังไม่มีลมเลย เมื่อกี้ลมยังไม่มาเลยดูท้องฟ้าเปิดโปร่งเลย โอ้ทุกคน ก่อนเข้ามาก็ทำพิธีแล้วนะ ลมแรงเลยอะ เสียว ที่นี่เฮี้ยนติดอันดับหนึ่งนะ ของจังหวัดอ่างทองเลยอะ ไปเราไปดูไปกัดด้านใน หลังจากแกเสียชีวิตไปนะครับก็จะมียายนะครับ มาอยู่แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคของคนแก่นะครับ เป็นที่นอน ผมจะไม่ยุ่งกับของของใช้ของเขานะครับ นี่เป็นเสื้อผ้าของของน้องเขานะ โอ้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถ่าย บ้านน้องหนิงนะเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปถ่ายที่ ลุงหนมนะครับสัปเหร่อที่เขาผ่าศพน้อง น้องหนิงนะ ขออนุญาตนะครับ อุ้ยทุกคนเห็นรูปน้องแล้ว น้องขออนุญาตนะครับ